กาลครั้งหนึ่งในอาเซียน เรื่องกำเนิดแม่น้ำโขง ในสมัยพุทธกาลมีพญานาคสองตนอาศัยอยู่ในหนองกระแสหลวง ทั้งสองมีชื่อว่าพญาศรีสุโธและพญาสุวรรณาคา ทั้งสองเป็นเพื่อนรักกันและได้สัญญากันว่า หากมีสัตว์ตกลงในหนองน้ำของผู้ใด ก็จะให้นำสัตว์ตัวนั้นมาแบ่งครึ่งกัน วันหนึ่งได้มีช้างเชือกหนึ่งตกลงไปในหนองน้ำของพญาสุวรรณาคา พญาสุวรรณาคาก็ได้นำช้างเชือกนั้นมาแบ่งครึ่งให้กับพญาศรีสุโธตามที่ได้ตกลงกันไว้ ต่อมา ได้มีเม่นตัวหนึ่งตกลงไปในหนองน้ำของพญาศรีสุโธ แต่เมื่อพญาศรีสุโธนำเม่นนั้นมาแบ่งให้ พญาสุวรรณาคาก็เกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะเนื้อที่ได้รับมีขนที่ทั้งแข็งแล้วก็แหลมเป็นอันมาก แต่ว่ามีเนื้อเพียงเล็กน้อย เมื่อเทียบกับเนื้อช้างที่ตนน่ะ เคยแบ่งให้กับพญาสุวรรณาคา ถือว่าพญาศรีสุโธผิดสัญญา จึงได้นำกำลังไปโจมตีเมืองของพญาศรีสุโธ ทั้งสองเมืองก็ต่อสู้กันเจ็ดวันเจ็ดคืน จนทำให้นาคอื่นๆและสัตว์น้อยใหญ่ใต้บาดาลล้มตายเป็นจำนวนมาก พระอินทร์บนสวรรค์ได้เห็นเหตุการณ์นี้ จึงเข้ามายุติศึก โดยได้สั่งให้พญานาคทั้งสอง แข่งกันขุดแม่น้ำออกสู่ทะเล ถ้าหากนาคตนใดขุดไปถึงทะเลได้ก่อนจะเป็นฝ่ายชนะ และได้ปลาที่มีเนื้อมากกว่าปลาน้ำจืดใดๆเป็นรางวัล พญาศรีสุโธเป็นนาคที่มีไหวพริบ เมื่อเจอภูเขาขวางก็ไม่เสียเวลาขุดผ่านหินแข็งๆ แต่กลับขุดแม่น้ำอ้อมเลาะภูเขาไปเรื่อยๆจนออกทะเลทางใต้ แม่น้ำสายนี้เรียกกันในเวลาต่อมาว่าโค้งตามลักษณะแม่น้ำที่มีเส้นทางคดโค้งอ้อมไปมา และกลายมาเป็นแม่น้ำโขงในปัจจุบัน ในทางกลับกัน พญาสุวรรณนาคเป็นนาคที่มีความใจเย็นพยายามสร้างทางน้ำให้เป็นเส้นตรงอย่างพิถีพิถัน ด้วยการขุดเส้นทางไปเรื่อยๆ ซึ่งต่อมาก็ได้กลายมาเป็นแม่น้ำน่านทางตอนเหนือของประเทศไทย ผลก็ปรากฏว่าการขุดเป็นเส้นตรงต้องใช้เวลานานกว่าการอ้อมไปมา ทำให้พญาศรีสุโธที่แม้จะขุดเส้นทางยาวกว่ามากแต่ก็สร้างแม่น้ำเสร็จก่อน พระอินทร์จึงตัดสินให้เป็นผู้ชนะและได้มอบปลาบึกให้เป็นรางวัล ทุกวันนี้เราจึงได้เห็นปลาบึกใหญ่อาศัยอยู่แต่เฉพาะในแม่น้ำโขงซึ่งเป็นแม่น้ำสายยาวและก็คดเคี้ยวมากยิ่งกว่าสายน้ำใดๆในดินแดนแห่งนี้